สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย กับหัวข้อ Random of Love นะคะ สำหรับหัวข้อนี้เนาะ น้ำจะให้ไพ่เล่าไปเลยนะคะว่า เขาเป็นใครและเขากำลังคิดหรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ น้ำจะตั้งชื่อคลิปตามพลังงานที่เราเปิดได้ แต่ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวน้ำจะขอเปิดเรื่องนะคะ ด้วยไพ่ เป็นไพ่ชุด The Romance Angel ละกันนะคะ เนาะ มาดูกันว่า เขาเป็นใครนะคะ และความรักแบบไหนที่เพื่อนๆกำลังจะได้พบเจอ This could be the one นะคะ My God คนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ ใต้สำรับขึ้นมาว่า Wedding คนที่ใช่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Tarot กันนะคะ ก่อนอื่นเนาะ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ในฝั่งของเรา ส่วนในฝั่งของเขาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ไพ่เล่านะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร ให้ทุกคนทำสมาธินะคะ เราไปดูกันเนาะว่าไพ่จะเล่าอะไรคะ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง ว้าว การแต่งงานนะคะ หรือว่าได้เจอกับคนที่ใช่ ใครที่ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เจอนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาจากการที่เราเนี่ย ปรับเปลี่ยนพลังงานของเรา เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอกับความรักที่จะนำพาเพื่อนๆไปสู่การแต่งงาน การมีคอมมิตเมนต์ที่จริงจังนะคะ หรือได้เจอกับคนที่ใช่ <laughs> ไพ่ล้ม <laughs> โอเค อย่างนี้ก็ได้เนาะ เพื่อนๆจะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ ใครที่เจออยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการแบบ ได้พูดคุยหรือว่าการปรับตัวนะคะ เป็นการปรับตัวเข้าหากันนะคะ เพราะว่า energy ของเพื่อนๆกับเขาเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน อันนี้ในกรณีที่เจออยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่เจอเดี๋ยวจะได้เจอนะ สามเหรียญนะคะ บางคนนะคะมีการแบบ เหมือนจะได้เจอเขานะคะ ผ่านเรื่องของการทำงาน อาจจะเจอผ่านเพื่อนสังคมนะคะ เป็นโชคชะตาที่ถูกส่งเข้ามาให้นะคะ น้ำรู้สึกว่าในตอนที่เพื่อนๆเนี่ย อาจจะเป็นตัวเพื่อนๆเองก็ได้นะ ที่มีการโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง หันมาสนใจใส่ใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงาน และเมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่พลังงานของเพื่อนๆเนี่ย มีการ balance เพื่อนๆจะดึงดูดคนที่ใช่คนนี้เข้ามานะคะ เขาจะรู้สึกแบบ ถูกชะตากับเพื่อนๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่เจอกันอยู่แล้วนะคะ น้ำรู้สึกว่าเพื่อนๆและเขาเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน เป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้นะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นหน่อยค่ะว่าเขาเป็นใคร มารอบนี้น้ำจะเปิดแบบทีละ3ใบนะคะเพื่อนๆ คนคนนั้นเป็นใครคะ แฮงแมนนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ วุ่นวายจากการตั้งไพ่นะคะ งั้นเอางี้ น้ำขอใช้วิธีเดิมแล้วกันเนาะ น้ำจะพยายามไม่ไปยุ่งกับมันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะล้มอีก เราเหยียบมาตรงนี้แล้วกัน โอเค มาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่เพื่อนๆนะคะ มีความ คิดถึงเขานะคะ เป็นคนที่เพื่อนๆรัก คนที่เรานึกถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่เพื่อนๆรู้สึกดีกับเขา มีเขาอยู่ในใจนะคะ The Death นะคะ บางคนเป็นคนเก่า คนเก่าๆนะคะ โอเค เก่าในที่นี้เก่าแบบไหนนะคะ ก็มีหลายเก่าเพราะว่าเป็นดวงรวมเนาะ ก็อาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะ เพื่อนเก่า หรือแม้กระทั่งคนรักเก่า เดี๋ยวเรามาขยายไพ่ The Death กันหน่อยนะคะว่า เขาเป็นใครนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ The Moon นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันนะคะ ไม่มีสถานะ คนคนนี้บางครั้งนะคะ แบบ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ไพ่บอกว่า เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะไพ่ The Death เนี่ยคือการ reverse จบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกับเพื่อนๆใหม่ และได้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ชัดเจนนะคะ เพราะเหมือนโชคชะตานำพาให้มาเจอกันเพื่อที่ ตัวของเขาเนี่ย เหมือนจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเกิดใหม่ อะไรที่เคยคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รับความชัดเจน แต่ตอนนี้เหมือนเรื่องราวกำลังดำเนินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ลัคนาราศีที่เด่นๆระหว่างเพื่อนๆกับเขานะคะ ก็จะมีพิจิก มีนกรกฎพิจิก ธนูเมษสิงห์ กันพฤษภมังกรนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า หากกลับมาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่จริงจังนะคะ 5เหรียญ Nine of Cups นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะกลับมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เขารู้สึก น้ำรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เขาหายไปนะคะเนี่ย 5เหรียญเนี่ย เขาไม่มีความสุขเลย เขาจะพูดทุกอย่างนะคะ ว่าเขาแบบเผชิญกับอะไรมาบ้างนะคะ ในวันที่เขาไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้ มีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตอะ เขาจะเข้ามาขอความรักจากเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ เพราะ คนคนนี้เขายังมีความรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนาะเหมือนกับเพื่อนๆกับเขาจะได้มีการมา ให้โอกาสกันนะคะ มีการเริ่มต้นกันใหม่ เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นะคะ เป็นฝ่ายที่เข้ามาคุยก่อน ทักทายมาหา The Star นะคะ และสุดท้ายเนาะ น้ำรู้สึกว่าแนวโน้มนะคะ ไพ่ The Star คือความสมหวัง เพราะเขารู้แล้วนะคะว่าเพื่อนๆคือคนที่แบบ มีคุณค่า เป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่เขาอยากใส่ความพยายามด้วย เหมือนเขามองเห็นแล้วนะคะว่าเพื่อนๆน่ะจิตใจงดงาม เป็นคนที่แบบสวยทั้งกายทั้งใจนะคะ <laughs> หรือว่าหล่อทั้งกายทั้งใจ เขาสัมผัสได้ถึงคนที่ดีจริงๆ คนที่แบบรักตัวเองนะคะ คนที่มีคุณค่า เป็นคนที่เขาไม่เคยลืม คิดถึงทีไรเขาก็มีความสุข และเขาหวังว่าเพื่อนๆจะให้อภัยเขานะคะ ไพ่ The Star เขารู้ว่าเพื่อนๆอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขานะคะ เนี่ยไพ่ Hangman นะคะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนาน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ take action อะไรนะคะ แต่น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาทรมานกับการที่ เขาต้องสูญเสียเพื่อนๆไป และครั้งนี้นะคะ การกลับมาของเขาเนี่ย เหมือนเขาได้ยกระดับจิตวิญญาณขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ เข้ามาเพื่อใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่ เขาจะเป็นฝ่าย take action ขอขยายไพ่ The Star เพื่อการยืนยันนะคะว่า ไพ่ The Star มาบอกอะไรคะ Justice นะคะ ยุติธรรม เขากลับมาด้วยความเท่าเทียมนะคะ มีการให้และรับที่เท่ากัน เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ และทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้น จากที่เคยแบบ กลัวนะคะ ไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะมีการตัดสินใจแล้ว ไพ่บอกว่าเนี่ย การเข้ามาในครั้งนี้เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับอะไรที่มันชัดเจน ขอดูหน่อยเนาะว่า อ้าว ผิดอันนะคะ <laughs> เรามาดูไพ่ Angel กันนะคะว่า จะไกด์ไลน์ความรักในครั้งนี้ยังไงเนาะ ขอคำแนะนำจาก Angel หน่อยค่ะ การทำสมาธินะคะ ไพ่บอกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายนั่งสมาธิหรือว่าชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ลองทำสมาธิ และเพื่อนๆจะได้รับคำตอบนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมด เดี๋ยวท่านจะส่งทรายส่งสัญญาณมาหาเพื่อนๆเองนะคะ Yes นะคะ confirm Angel บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แบบ เป็นไปแบบนั้นเลย เหมือนที่น้ำพูดนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากที่จะมั่นใจลองทำสมาธินะคะ พอเวลาที่พลังงานของเรามีความนิ่ง เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความจริงทุกอย่างมันก็จะปรากฏ เพื่อนๆจะได้รับทรายจากแองเจิล อาจจะมาจากแบบความฝันตัวเลข การดลจิตดลใจให้ไปได้เจอได้ฟังหรือว่าได้ยินนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่มาเจอคลิปน้ำก็ได้ Success นะคะ ความสำเร็จ โอเค น้ำท้อกับการวางไพ่แล้วนะคะ น้ำขออนุญาตเนาะ วางทับไปเลย <laughs> โอเค หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ สมมุติว่าเรายังไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับเขาเลยเนี่ย ไพ่บอกว่าลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ ลองทำสมาธิ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถูกดึงดูดไปเจอกับคำตอบที่เพื่อนๆสงสัยนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติม perfect timing เวลาที่เหมาะสม โอเค ขอไกด์ไลน์ความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้หน่อย ว่ามันจะเป็นยังไงคะ การกระทำนะคะ แบบสำคัญกว่าคำพูดนะคะ น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้เขาได้รับรู้ถึงข้อนี้แล้วนะคะ แล้วจะมีการ action จากเขา เขาจะเข้ามานะคะ เพื่อ ใช้การกระทำในการบอกรัก ในการทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะว่าเขาจริงใจแล้วก็จริงจังจริงๆ แต่เขาจะเข้ามาทำตัวน่ารัก แต่มันมาจากใจนะคะ เป็นการกระทำ เขาจะไม่พูดแล้วนะคะ ต่อไปเขาจะทำเลย ไพ่บอกว่าหากเพื่อนๆปรารถนาในความรักนะคะ จงรักให้มากขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะถูกดึงดูดมาด้วยตัวเพื่อนๆนะคะ หากเราชอบแบบไหน เราก็จะดึงดูดแบบนั้นเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเราชอบคนประมาณนี้อะ เราก็จะไปดึงดูดคนประมาณนี้เข้ามา แต่ไพ่บอกว่าเราจะดึงดูดพลังงานมาจากตัวเรานะคะ หากเราอยากได้ความรักที่ดี เราจะต้องเป็นคนที่ดีก่อน ซึ่งรักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าแล้วก็เคารพตัวเอง และเมื่อนั้นเพื่อนๆจะดึงดูดเขาคนนี้กลับมา คนที่ใช่นะคะ เขาจะกลับมานะคะ เพื่อ พูดความจริง และกลับมาบอกรักเพื่อนๆนะคะ การกระทำของเขาในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับเขาจะทำมันด้วยความซื่อสัตย์ เพราะเขารู้แล้วนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยคือคนที่มีคุณค่ากับเขา เขาอยากเข้ามาบอกรัก อยากขอโอกาสในความรักครั้งนี้นะคะ และเขาจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักกับความจริง ใต้สำรับอีกนะคะนี่ ไพ่บอกว่าจงมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในสถานการณ์ของคุณในตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของเพื่อนๆจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่หากเพื่อนๆเชื่อนะคะ ความศรัทธาและความมั่นใจในตัวเพื่อนๆเนี่ย จะไปดึงดูดให้เรื่องราวดีๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง สัญลักษณ์ของผีเสื้อคือการเปลี่ยนแปลง เป็นการ transformation นะคะ เพื่อไปสู่สิ่งที่เพื่อนๆต้องการ ขอให้จงแบบเชื่อนะคะ ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา ต่อไปไพ่สุดท้ายเนาะ น้ำขออนุญาตเปิดเป็นไพ่ข้อความนะคะ ขอใช้เป็นชุดนี้เลย นี่ มาดูกันนะคะว่า หากเขาสามารถพูดอะไรได้นะคะ คนคนนี้เขาอยากจะพูดอะไร เขารู้สึกว่ามันมีด้านที่เขายังไม่เคยเห็นในตัวเพื่อนๆนะคะ เนี่ย เขารู้สึกว่า เขาอยากเห็นมุมนั้นของเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆนะคะ เปิดใจ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มาสนุกสนานกันกับเขา ด้านที่เพื่อนๆไม่เคยโชว์ให้เขาเห็นนะคะ อาจจะเป็นด้านแบบดิบๆเถื่อนๆของเรานะคะ <laughs> คนเรามักจะมีสองด้านเนาะ ด้านที่อ่อนโยนกับด้านที่เข้มแข็ง ด้านที่บ้าบอนะคะ กับด้านที่ติงตอง การเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ คือสิ่งที่เขาต้องการจะเห็นในตัวเพื่อนๆนะคะ เขาอยากให้เพื่อนๆมาสนุกสนานกับเขา เขาบอกว่านี่มันไม่ใช่การจากลานะ ฉันไม่ได้ต้องการที่ เหมือนกับไม่ได้ต้องการที่จะจากไป แต่นั่นคือสิ่งที่ดู <laughs> แต่นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ระหว่างเขากับเพื่อนๆ ที่เขาเลือกที่จะทำแบบนี้ แต่เขาก็ย้ำนะว่านี่ไม่ใช่การจากลา และเราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง It's true จริงหรือเปล่านะคะ เขาได้ข่าวว่าเพื่อนๆไปออกเดทกับใคร เธอแอบไปออกเดทกับใครหรอ จริงไหม เหมือนเขาอยากให้เพื่อนๆแบบได้โปรดบอกเขาทีนะคะ เขาอยากฟังความจริงจากปากเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆแบบมีใครหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่าเขาอยากมีครอบครัวนะคะ และคนคนนั้นก็คือเพื่อนๆ เขารู้สึกได้เลยว่าเพื่อนๆจะต้องเป็นพ่อแม่ที่น่าทึ่งมากๆนะคะ เขาอยากสัมผัสประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูก อยากสร้างครอบครัวไปกับเพื่อนๆ อยากแต่งงานนะคะ อยากใช้ชีวิตร่วมกัน <laughs> บางคนนะคะที่เขาแบบ หายไปเนาะ เขาอาจจะติดอยู่ในพันธะเก่าๆของเขานะคะ เขาบอกว่าเขามีความผูกพันกับคนเก่าของเขาทางร่างกายทางวิญญาณนะคะ เขาเลยต้องการเวลาที่จะแบบ เหมือนเคลียร์พลังงานนี้ก่อน เคลียร์การเชื่อมต่อกับคนเก่านะคะ มันเลยทำให้เขาอาจจะต้องแบบไปจัดการเรื่องนี้อะ ก่อนที่เขาจะกลับมานะคะ มาต่อกัน Missing you ฉันคิดถึงเธอ ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่าเขาทำเหมือนกับเขาไม่แคร์นะคะ เรื่องระหว่าง เพื่อนๆกับเขาที่มันเกิดขึ้นในตอนเนี้ย เหมือนเขาดูไม่ใส่ใจดูไม่แคร์นะคะ นั่นเป็นเพียงเพราะเขาต้องการที่จะทำแบบนั้น ทำเหมือนว่าไม่ได้ใส่ใจ ทั้งๆที่ความจริงเขาก็คิดถึงเพื่อนๆอยู่ตลอด ทั้งคิดถึงนะคะ แล้วก็อยากที่จะกลับมา โกรธนะคะ เขาบอกว่าขอโทษนะคะ ที่เขาทำตัวเหมือนกับเป็นผีนะคะ <laughs> ฉันขอโทษที่ฉันชอบแบบมามาหายหายนะคะ ฉันแค่ต้องการที่จะแบบ ได้ออกไปเพื่อได้เคลียร์ ความคิดของเขาเคลียร์พลังงานของเขานะคะ และอีกเรื่องหนึ่งน้ำก็เห็นถึง energy คนเก่าๆเนาะที่เขาอยากที่จะจัดการ หากเขาไม่ได้มีใครนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นแฟนเก่าที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ลืม ยังมีพันธะบางอย่างที่เขาต้องสลัดหรือว่าต้องเคลียร์ แต่ถ้าเกิดแบบ เขายังติดอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆ นั่นก็เป็นเหตุผลนะคะ ที่เขายังไม่สามารถกลับมาได้ แต่เขารู้สึกได้ว่าระหว่างเขากับเพื่อนๆน่ะ มันยังไม่ใช่การจากลา เพราะคนที่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ น้ำรู้สึกว่ามันคือเพื่อนๆนะคะ My Dream เขาบอกว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆนะคะ ฝันเกี่ยวกับเขากับเพื่อนๆ ในความฝันดูมีอิสระมากเลยนะคะ ดูมีความสุข เหมือนเขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในความฝัน และเขาแฮปปี้มากๆ เขาอยากอยู่ที่นั่นกับเพื่อนๆตลอดไปเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เขาฝันน่ะ ทำให้นึกถึงเพลงนี้เลยอะ อะไรนะ สลักจิตอะค่ะ ยังแอบนัดพบเธอ <laughs> ไม่ใช่ ร้องมัวแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะติดลิงก์เพลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ที่ขึ้นมาในหัวตอนนี้มีอยู่2เพลง เพลงสลักจิตนะคะ เพลงกับเพลงภาษาอังกฤษ ลองไปฟังได้นะคะ หากอยากเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นเนาะ ใบสุดท้ายค่ะ เขารู้สึกว่าเขาโกรธมากๆนะคะ เมื่อเขารู้ว่า เหมือนคนอื่นสามารถแบบ มีเพื่อนๆได้อะ เขาไม่แน่ใจว่ามัน toxic ไหม แต่เขาต้องการให้เพื่อนๆนะคะ เป็นของเขาแค่คนเดียว คุณต้องเป็นของฉันคนเดียว อารมณ์ประมาณขี้หึงขี้หวงนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิป Energy ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำขอคำแนะนำให้กับเพื่อนๆใบหนึ่งละกัน เป็นไพ่ชุดนี้นะ นี่ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ เปล่งประกาย มหัศจรรย์แห่งการได้เป็นตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหน คุณจะเปล่งประกายในที่ที่เหมาะกับคุณ ในความเป็นคุณ ที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเป็นตัวเองอย่างมีความสุข คุณเปล่งประกายฉายแสงแห่งรักออกมา และผู้คนอื่นๆก็เช่นกัน เขาก็จะเปล่งประกายเมื่อคุณได้ปล่อยให้เขาได้เป็นตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราได้เป็นตัวของเราเอง เราก็ต้องแบบ เคารพในการเป็นตัวเองของคนอื่นเช่นกันนะคะ ทุกคนมีแสงที่เปล่งประกายในตัวเอง และน้ำเชื่อว่า ความรักในครั้งนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆน่ะได้เป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ด้วยกัน จงมีความสุขในความรักนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นของใครก็ตาม น้ำขอให้เพื่อนๆสมหวังทุกๆประการเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักกันนานๆ ใครที่ยังไม่เจอก็ขอให้ได้เจอไวๆนะคะ ใครที่ต้องการคนใหม่ๆนะคะ ย้ำ <laughs> เราก็ต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าขอเป็นคนใหม่แบบนี้แบบนี้ อธิษฐานให้ชัดเจนนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการคนใหม่ ขอให้แรนดอมนี้นะคะ เป็นกำลังใจ เป็นไกด์ไลน์ดีๆนะคะ ถึงทุกคนที่มาเจอ สำหรับวันนี้น้ำก็ต้องขอลาแล้วนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็บ๊ายบาย